สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ กลับมาอยู่ในช่วงที่สองของโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะในสดโต๊ะข่าววันนี้ของเรานะคะ
ครับ
พาไปไกลกันจนถึงนครราชสีมาเลยค่ะเป็นฉากเบื้องหลังกองละครกามเทพซ้อนกลนะคะ
ครับผม
หนึ่งในซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดค่ะ ไปกันถึงที่นั่นทำไมต้องไปถึงที่นั่นนะคะ ติดตามกันในสดโต๊ะข่าวค่ะ ฉากวันนี้เห็นว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหลาย
อ่ะ อย่างที่บอกไปอ่า
ๆ ที่ฝนตกด้วย
ใช่ครับผม
ต้องทุลักทุเลกันขนาดไหน
ทุลักทุเลน่าดูเขาบอกว่ากว่าจะขนของขึ้นไปได้ก็ยากแล้วนะครับ โดยก็เป็นฉากที่หนุ่มโตโน่ ภาคินเนี่ยมารับบทเป็นแพทย์อาสานะครับ ไปรักษาฟันเป็นทันตแพทย์รูปหล่อไง
อ่า
รักษาฟันให้เด็กๆที่ชาวเขานะฮะ บรรยากาศฟ้าดินอากาศเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมเลยนะครับ
กับคุณศยานันท์ช่อลำเจียกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่มาร์คพี่ฝนคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่กองละครกามเทพซ้อนกลค่ะหนึ่งในซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดซึ่งวันนี้นะคะทางทีมงานได้ยกกองกันมาถ่ายทำกันไกล ถึงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเลยทีเดียว โดย location วันนี้นะคะมีลักษณะเป็นเนินดินค่ะ แล้วเมื่อคืนฝนก็ตกด้วยนะคะทำให้พื้นดินค่อนข้างแฉะค่ะ ทีมงานก็เลยต้องใช้รถไถนะคะ ลากรถตู้กองขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ ส่วนพระเอกโตโน่ ภาคินของเราวันนี้นะคะ ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพเลยเหมือนกัน แต่การการเดินทางจะยากลำบากเหมือนทีมงานไหมเมื่อเช้าได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์มาแล้ว ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ยังไงครับ
ก็วันนี้ผมขี่มอไซค์มาครับ แล้วก็ตามรถกองมา
อ่า
ค่ะ
ครับ ก็มีความสุข เพราะว่าโชคดีมากที่ตอนเช้าหมอกลงครับ แล้วก็ข้างทางของเขาใหญ่สวยมาก
ครับใช่ครับสวยจริงๆครับก็หลับครับ
ครับผม ใช่
พังมาก
ทำไมวันนี้เราต้องขึ้นมาถึงที่ดอยนี่กันเลยคะพี่โน่
หลับ
มาสอนเด็กๆแปรงฟันครับ
อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเดี๋ยวคนตกใจคือในฉากเนี่ยฮะจะมีจะเป็นฉากที่แบบว่าวันนี้พี่โน่เป็นหมอฟันครับในเรื่องก็จะมีแบบว่าเรามาทำความดีกันโดยการที่เรามาดูแลเด็กๆบนดอย
ครับ ใช่ ครับ
ค่ะ
นะครับสอนแปรงฟันอะไรอย่างนี้นะครับเป็นไงครับคุณลิน
ค่ะ ก็เหมือนเราตามพระเอกมา เพราะว่าเราอยากแบบว่าใกล้ชิดกับเขา โดยการแบบ
ถามเขายังถามเขายัง
<laughs> ในเรื่องเขาก็จะแบบพยายามหนีเราเราก็แบบโอเค
อืม
เราอยากจะมาสอนเด็กแปรงฟันด้วย
ใช่แล้ว
แล้วจริงๆเรารักเด็กไหมในเรื่อง
ถ้าเด็ก เอ่อในตัวละครอ่ะเขาจะไม่โอเคกับเด็กดอย
เออตัวละครจริงหรือเปล่าแล้วตัวเองอ่ะ
เพราะฟันผุ ตัวเองเฉยๆรักเด็กค่ะ
เออ
พี่โน่ล่ะคะพี่โน่ล่ะคะรักเด็กไหมคะ
ครับ ก็รักรักทั้ง
เด็ก ขนาดไหนครับถามเด็กแบบไหนเด็กแบบไหน
รักเด็กเด็กขนาดนั้น
ก็
เด็กแบบไหนฮะ
ครับ เด็กก็รักครับ ผู้ใหญ่ก็รักรักรัก
ชอบไหมคะตอนตอนเด็กๆเรามีปัญหาเรื่องฟันผุ
ครับ มีครับผมเป็นคนฟันหลอครับคือข้างหน้าผมเป็นไม่มีฟันครับ
แล้วอันนี้มีได้ไงคะฟันปลอมหรือว่า
ใช่ เอา ก็พอฟันน้ำนมมันหลุดก็มีฟันแท้ขึ้นมา
โตแล้วโตแล้ว
ครับ
กลัวหมอฟันบ้างไหมคะตอนเด็กๆ
กลัวแต่ว่าก็จะอยากได้ของเล่นครับตอนเด็กๆคือหมอฟันจะมีของเล่นมาล่อ ครับไม่ต้องแปลกใจนะที่ไม่เห็นนิชาว่านิชาไปฝึกแปรงฟันอยู่ ครับไปเรียนอยู่
ฝึกเพื่อไปสอนเด็กๆซึ่งวันนี้น้องก็ต้องมาเข้าฉากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับครับก็เดี๋ยวรอรอครับแต่งตัวอยู่ครับครับผม
แต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่ครับแต่งตัวอยู่
ส่วนตอนนี้นะคะทีมงานก็กำลังเตรียมถ่ายทำฉากที่แพรพิชชาภากับรอนภัทรพลซึ่งเป็นคู่สองของเรื่องนี้นะคะกำลังเดินทางมาบนดอยค่ะซึ่งจะสังเกตได้เลยนะคะว่ารถเนี่ยก็ติดเหมือนกันค่ะแล้วก็กำลังมองหาสัญญาณโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีมงานก็กำลังเซตฉากอยู่นะคะเดี๋ยวจะถ่ายทำเทคสองกันอีกทีนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะบรรยากาศตอนนี้แดดร้อนมากถึงแม้ถึงแม้ว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนจะตกนะคะแต่ว่าตอนนี้ลมก็มีบ้างนะคะแล้วก็มีแดดอ่อนๆค่ะ เออนักแสดงทุกคนก็สดใสมากๆเลยทีเดียวค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศสดๆจากกองละครกามเทพกามเทพซ้อนกลค่ะส่วนช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณศรียานันท์นะคะ
ขอบคุณคุณศรียานันท์นะครับ มีหลายกามเทพครับซีรีส์ The Cupid นะฮะมีหลายกามเทพก็เลยอาจจะนะ
อาจจะยังไง
งงชื่อไงมีหลายกามเทพนะครับ
<laughs> ค่ะนิชาก็ไปแต่งตัวอยู่นะคะเรื่องนี้โตโน่เนี่ยเขาคู่กับนิชาณัฐนิชานะคะเดี๋ยวเบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายทำยังไงก็เดี๋ยวได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งในโต๊ะข่าวบันเทิงของเรานี่แหละค่ะ
อืม ครับ เมื่อเมื่อกี้โตโน่ครับไม่ใช่ดาราเกาหลีเหรอทำไมโอปป้าจังเลย <laughs> นะครับช่วงหน้า